Du nicht speak. ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาว YouTube มาถูบ้าน ถูบ้าน ก็ทำความสะอาดบ้านทุกวัน ต้องทำความสะอาดบ้าน สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ต้องทำความสะอาดทุกคนทำความสะอาดบ้านเปล่าคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ต้องทำความสะอาดทุกวันที่บ้านต้องทำความสะอาดทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้ง ดีนะ เก็บ เก็บ อันนี้โซนหน้าบ้านนะจ๊ะ อันนี้หน้าบ้านทางเข้ามาบ้าน ทางเข้ามาบ้านเนี่ย ทางเข้ามาบ้าน อันนี้หน้าบ้าน บ้านต้องถูทุกวัน ต้องทำความสะอาดทุกวันหน้าบ้าน หน้าบ้านออกไปหน้าบ้าน ต้องถูทำความสะอาด ข้างบนให้คนเช่านะข้างบ้านข้างบนให้คนเช่า ข้างบนให้คนเช่า นี่ไงบ้าน คนเช่าไม่อยู่นะคะ คนเช่าไป อัวเรา บ้านทำความสะอาดแล้วถูแล้วนี่ ในบ้าน อันนั้นบ้านจอดรถหลังนี้เป็นบ้านจอดรถนะ อันนี้เป็นห้องน้ำอันนี้เข้ามาในบ้านแล้ว อันนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำสำหรับแขกต้อนรับแขก ห้องน้ำสำหรับแขก นี่จะเป็นห้องน้ำสำหรับต้อนรับแขก จะเป็นโซนนี้จะมี ห้องน้ำเป็นของผู้ชายด้วย นี่เป็น ห้องน้ำสำหรับรับแขก สำหรับแขกมาบ้านค่ะ ก็จะให้ดูประมาณนี้ ข้างบนก็ให้คนเช่านะคะ เดี๋ยวปิดเปิดไปก่อน ข้างบนนี้จะให้คนเช่าคนเช่าไม่อยู่จดหมายเต็มเลย ข้างบนนี้จะให้ดู อันนี้มีคนเช่าแล้วชั้นบน คนเช่าไม่อยู่ ไปอ้วเรา ต้องทำความสะอาดทุกวันที่บ้านชั้นบนเราไม่ทำ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้โซนหน้าบ้าน ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ หน้าบ้าน จะเข้ามาในบ้าน อันนี้เป็นโซนในบ้านกับในครัวแยกไปตรงนั้นในครัว ข้างในมีห้องสองห้องชั้นนี้ มีห้องสองห้อง อันนั้นก็เป็นโซนอย่างเครื่องซักผ้าตู้เย็น จะเป็นโซนตู้เย็นเครื่องซักผ้า จะมาโซนนี้ โซนนี้ก็จะเป็นห้องสองห้องข้างในห้องนอนสองห้องค่ะ แล้วก็ไปแยกไปนี่จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมี ที่อาบน้ำสองห้อง เป็นสองอ่าง เป็นที่อาบน้ำสองอ่าง ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะโซนกระจกก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นโซนข้างในจะเป็นสองห้อง สองห้องห้องนี้แยกตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำไง อันนี้ก็จะเป็นบานกระจก อันนี้ก็เป็นโซนที่จะเข้ามา พอเข้ามาแล้วก็จะแยกคันนี้แยกไปในครัว ในครัวก็จะมี อันนี้ก็ไปข้างล่างไป cellar อันนี้ห้องไป cellar ข้างล่างมีหลายห้องสามห้อง ไม่มีคนอยู่ไว้เก็บของ ส่วนห้องนี้ก็เป็นห้องโซฟาห้องรับแขก มีทีวีมี เป็นห้องรับแขกห้องใหญ่ มีห้องรีดผ้าด้วย รีดผ้าด้วยห้องนั่งเล่นแต่ไม่มีคนนั่งหรอก จะไปอันนี้ก็จะไปโซนเป็นครัว โซนเป็นห้องครัว ทำความสะอาดแล้ว อันนี้ก็จะไปโซนข้างนอก ข้างนอกก็จะนั่งเล่นกันอากาศดีๆ สนามหญ้าเขียวๆ โซนอันนี้ก็จะเป็นสนามหญ้าเขียวๆ บึง สนามหญ้าเขียวแดดดี แดดดีสนามหญ้า แล้วจะกลับเข้ามาในครัว กลับเข้ามาในครัว จะปิดประตูก่อน ประตูก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดในครัว ตู้เย็นก็มีในครัว ข้างในนี้เป็นตู้เย็นนะคะเนี่ย เป็นตู้เย็น ก็จะให้ดูประมาณนี้ ก็กว้างอยู่ ก็จะปิดไฟแล้ว นี่ก็จะเป็นประมาณนี้บ้านเข้ามาก็จะแยกไปเป็นห้องน้ำพอเข้ามาล็อกสองก็จะเป็นทางลงไปเข้า Keller ทางลงไปห้องเก็บของมีอยู่สามห้องข้างล่าง แล้วเข้าตรงไปนี่ก็มีแยกไปหนึ่งห้องน้ำตรงประตูตรงที่เปิดโล่งๆห้องน้ำแล้วก็ไปเป็นห้องนอนสองห้องนอน แล้วก็แยกไปตรงนี้ก็จะเป็นห้องนี้ที่ปิดประตูนี่จะเป็นห้องรับแขกแล้วก็ไปในครัว แล้วประตูนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของข้างล่าง แล้วจะไปโซนนี้ โซนนี้ก็จะมีพวกน้ำพวกเบียร์ อันนี้ก็เป็นน้ำ น้ำซื้อมาไว้กินนี่แหละ จะชอบกินน้ำแบบนี้ แล้วอันนี้ก็จะเป็นตู้เย็น เป็นกระดาษเครื่องใช้ อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นสองหลัง ตู้เย็นกดน้ำแข็งได้ หลังนี้แบบที่กดน้ำแข็งออกมาได้เลยอัตโนมัติ แล้วก็จะไปเป็น อันนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าสองหลัง อันนี้เครื่องอบ อันนั้นเครื่องปั่นแห้ง ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ตู้เย็นสแตนเลสนะ หลังหนึ่งก็หลายตังค์ หลังหนึ่งก็เป็นประมาณ 2,000 กว่ายูโร ตู้เย็นหลังนั้นก็ของเต็มหมด ตู้เย็นหลังนี้ของแช่แข็ง นี่ตู้เย็นอันนี้แช่แข็ง ของจะเต็มหมดเลย ของเต็มเต็มเปี่ยมเลย แต่ไม่ค่อยจะเอามากินจะซื้อใหม่แต่พืช เต็มไปยันข้างล่างเลย ข้างล่างยันข้างบนเลย ตู้เย็นหลังนี้ของกินจะเต็มเลย หลังนี้ก็เต็ม เต็มเหมือนกัน ซีกนี้แข็ง ซีกนี้เป็นของแช่แข็ง เป็นพวกผัก เป็นพวกผักแช่แข็ง เต็มไปหมด ถ้าอันนี้ไม่เต็ม อันนี้แช่ชั่วคราว อันนี้ไม่เต็ม ขนาดไม่เต็มนะเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็จะไปโซนข้างนอกเลยประตูนี้โซนไปโซนหลังบ้านเลย ไปสั่งหลังบ้านอันนั้นก็ประตู ประตูที่จอดรถเก็บมีเก็บรถเก็บเรือ อันนี้ก็จะไปเป็นสวนผัก อันนู้นก็จะเป็นช่างทำงาน ช่างทำงานข้างบ้าน
Bremen-Münster zwischen Osnabrück Nord und dem Kreuz Lotte Osnabrück 4 Kilometer stockend.
เปิด ฝั่งอันนั้นก็บ้านนั่งเล่นนู้น
Hannover Langenhagen und Garbsen 8 Kilometer stockt es.
มาหลังบ้านแล้ว
Zwischen Vlotho West und dem Kreuz
ข้าวโพดข้าวโพดหวานใหญ่แล้วเนี่ย
6 Kilometer
ปลูกข้าวโพดไว้ได้ข้าวโพด
Flensburg nach Hamburg
ได้กินสองฝักหรือเปล่า
Elbtunnel 10 Kilometer stockender Verkehr,
ข้าวโพดออกฝัก
brauchen Sie länger. A7 Hamburg nach Hannover zwischen
โอ้ข้าวโพดเป็นแถวเลย อันนี้จะเป็นชิงช้าไว้นั่งเล่นตอนเย็น
Einer Baustelle 6
อากาศดี
Fest, eine knappe halbe Stunde dauert so länger.
ๆ มานั่งสบาย
Großburgwedel und Berghof 5 Kilometer
อันนั้นบ้านนั่งเล่น
PKW stockt auf einer Länge von 4 Kilometern.
ฟักทองก็มีลูกแล้ว
Zwischen Hamburg-Bahrenfeld und Stellingen 3 Kilometer stockend. Und A30 Osnabrück
อันนี้ก็บ้านนั่งเล่นนี่ บ้านนั่งเล่นไหนลูกสาวเอากระเป๋าหนังสือแม่มาไว้ไหนวะ อันนี้นั่งเล่น นอนเล่นกลางวันไม่ได้ทำความสะอาดนานๆจะมาเปิดสักที อันนี้หยุดโรงเรียนแล้ว2 อาทิตย์คราวนี้ก็อย่ามานั่งเล่นที่นี่แหละ
Insgesamt sind damit aktuell 38 Menschen
บ้านไม้ มานั่งซิมีบาร์เบียร์ มีอะไรกินไหม ไม่มีอะไรกินหรอก มีของเล่น โอ้ ใส่หมวกก่อน ไว้ย่างนั่งเล่นย่างอะไร ถ้ามีแขกก็จะมาเปิดทำปาร์ตี้ นี่ที่ย่างบาร์บีคิวนี่ มีโต๊ะนั่งเล่น อันนี้ธงชาติของประเทศ เยอรมนี เยอรมนีนั่น
Sowie Teile des Daches beschädigt.
นู่น คราวนี้ก็จะมีเป็นกระจก ช่างเข้าใจทำขยันทำงานแต่บ้าน
In den Kreisen
หญ้าเขียว
kontrolliert. Insgesamt haben
นั่งเล่นสบาย
18.500
นี่ก็จะเป็น
knapp 1.000
ผักถ่ายเมื่อวานแล้ววันนี้ไม่ถ่าย
festgestellt, so ein Polizeisprecher.
มะเขือเทศแดงเลยด้วย
Kontrolliert derzeit vermehrt Bootsführer auf den Kanälen und Seen in Ostfriesland. Hintergrund sind zahlreiche Beschwerden, wonach einige Boote viel zu schnell unterwegs sind und dadurch Schwimmer
สวัสดีค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อน YouTube ทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ
23 Grad.
เดี๋ยวจะนั่งคอมเมนต์กลับคืน ตอนนี้ได้หยุดพักแล้ว ช่วงนี้หยุดพักแล้วจะคอมเมนต์กลับนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทุกๆคน รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย
Also eins kann ich ja
บ๊ายบาย
Die Geschichten, die sind wirklich verrückt, die wir hier gleich haben in der Entenjagd. Und Sie dürfen mitraten, ob die echt sind oder eine Ente, also ob wir uns die ausgedacht haben. Und wenn es so richtig gut läuft, dann können Sie 130
อีลีน่าไปวน